นี <idian cassette> ่ไปอยู <descript> ่น้ำอูเซฟครับผมถ้าเป็นงานกับงานไทยแลนด์วายคอนเทนต์นวัดวันนี้ครับผมตื่นเต้นมากแบบไม่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยจะได้มีแบบว่าโอกาสที่จะได้มาถือแบบทัวร์รางวัลขึ้นเวทีเพราะว่าปกติเราก็จะเป็นหมายถึงว่าตอนที่ผมยังไม่ได้ทําอะไรอะไรเงี้ยผมก็จะมองอยู่นอกงานอะไรเงี้ยแบบว่าเห็นเขาแบบเอ้ยรับทัวร์รางวัลถือรางวัลกันอะไรอย่เงี้ยอันนี้ก็เหมือนเป็นฝันเลยใช่ เซฟเป็นไงบ้างกติตงานงานทั้งมันบ่อยๆี่ก็ใช่ครับก็มีไปบ้างครับแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งนึงที่แบบว่าเรียกว่าพิเศษกว่าทุกครั้งครับผมก็เรียกว่าแบบว่าเราได้ขึ้นมาเชิญเนาะแล้วก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับสําหรับรางวัลนี้รารู้สึกอย่างไรครับการที่แบบมีคนเล็งเห็นการทํางานของพวกเราในกลุ่มผลิตคอนเทนต์สี่ที่วายเซฟสำหรับเซฟจะรู้สึกว่าแบบว่าเป็นรางวัลที่ คุณค่าสําหรับทุกคนที่อยู่ในวงการซีรีส์วายเนาะไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังครับก็ไม่ว่าจะเป็นเ,นเบเนเื้องหน้าเนาะแต่ละทุกคนก็ลงแรงกันทํากันอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังที่เป็นพี่ผู้กำกับไม่ว่าจะเป็นพี่ช่างไฟพี่ตากล้องต่างๆก็ทุกคนคือเขาเรียกว่าร่วมมือการทําเพื่อให้ซีรีส์ซีรีส์เรื่องหนึ่งออกมาแบบให้ได้ดีสุดแล้วก็เพื่อแบบว่าออกไปสู่ ชาวโลกครับผมคุณเอาไ่ตัวจากเล็กๆตัวมันจากหนในในอุตสาคกรรมนี้เนี่ยเป็นไงบ้างความรู้สึกนี่คนเล่นห็นความสําคัญของของพวกเราก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็เซฟแล้วก็ภูมิใจในทุกๆคนที่เป็นนักแสดงเนี่ยเพราะว่าคือทุกคนก็ต่างที่จะแบบว่าเออผลักดันให้ซีรีส์วายแบบไปแบบว่าสู่ชาวโลกเนาะทุกคนได้เห็นอย่างนี้ก็รู้สึกว่าเอพิเช่กับมีทุกคนทำใช่รางวันที่ถึงมันยิ่งเป็นไงบ้างบอกเลยว่า มีน้ำหนักแล้วก็แบบเนื้อสัมผัสคือแบบรู้สึกว่าแบบผู้สาวชไคมทยเราหรือคันขังอะดูขังดูขังมากรือคือแบบอุ้ยสักวันหนึ่งเราก็อยากจะบอกว่าฮ้ยแบบได้ขึ้นไปรับบ้างใช่ครับผมก็เรียกว่าเป็นอีกความฝันหนึ่งเนาะของพวกเราสองคนที่แบบว่าเออเราก็อยากจะพิชิตความฝันแบบนี้บ้างใช่ครับผม จะพิชิตรความหวานในช่วงนี้เป็นไงบ้างครการทำงานอ๋อช่วงนี้ก็ก็ปังขึ้นเรื่อยนะถ้าใผมก็ดีได้เรื่อยๆอครับผมก็ตอนนี้ก็มีแฟนมีตใช่ครับก็เป็นแฟนมีตที่แบบว่าเออไปต่างประเทศครับก็ยังไม่เออยังไม่เข้าถึงโปรเซสของการแบบขายทําซีรีส์ครับก็ยังอยู่แค่ช่วงเวิร์กช็อปในช่วงนี้ครับยังไม่ได้มีซีรีส์หลักเป็นการเรื่องทางการแต่ว่ามีงานแฟนมีเยอะแยะไปหมดแล้วเป็นไงวะ เบบรายังยังไม่มีซีรีส์ที่เป็นหลักจริงๆอะไรอย่างเาางี้ยก็ก็อ,อ,อันนั้นต้องรอฮะแต่ว่าช่วงนี้เราก็จะค่อนข้างวิงว่งวิง่ง <laughs> ใช่พักวิ่งงาน <laughs> นิดนึงแต่ว่าก็รู้สึกดีใจนะครับ<ม>ที่แบบว่ามีพี่พีทุกคนซ<ส>ัพพอร์ตแล้วก็แบบว่ามาหาเราตามงานใช่แต่ว่าเราไปแบบแป็นม้ตาม่างประเทศก็ยังมีแบบพี่ๆี่ครับอินเตอร์แฟนที่แบบมาหาพวกเราหรือว่ามาร่วมงานมาแบบมาเจอพวกเราครับก็รู้สึกว่าแบบ เออดีใจที่แบบทุกคนคอยซัพพอร์ตพวกเราสองคนครับนี่อุปเซรไปกี่ประเทศแล้วลูกก็ตอนนี้เออก็ตอนนี้ไปประมาณสองสองสามครับสองเฮะสองประเทศอ่าสองครับเป็นไงบ้างกับสองประเทศที่ไปมาไปจับจอดแฟนแทนข้าวต่างชาติก็รู้สึกเออคือจะบอกว่าเราอ่ะได้รับวัฒนธรรมใหม่ๆเยอะเยอะมากแล้วก็เพราะอย่างแบบว่าเออไปอย่างไปที่ประเทศจีนใช่ไหมครับก็แบบเราก็จะเจอ นเจอร์ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมแตละที่แต่ละเมืองอย่างเงี้ยครับเขาจะมีแบบไม่ว่าจะดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารการกิน<ช>หรือว่าจะเป็นแบบการใช้ชีวิตเสื้อผ้ากันแต่งกายใช่ก็จะแบบว่าเป็นเค้าเชื่อใหม่ๆที่แบบเออเราอยู่ที่ไทยก็อาจจะไม่เคยได้เจออะไรอย่างงี้แต่ว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่เรารู้สึกว่าชอบแล้วก็ประทับใจครับไม่ต้องหงุหงว่าผมเนี้ยเวลาไปอย่างเงี้ยเจอแฟนต่างชาติโอ้เอาจริงเอาจริงอู๋อ่ะ ค่อนข้างที่แบบว่าเขาอะไรยังแบบเป็นภาพจําเก่าๆของตัวเองที่แบบเลยแบบคนแบบมาหาน้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าพอแบบวันนี้แบบว่าเอไปแล้วแบบพี่ๆแบบเริ่มมาหาเราเนี่ยรู้สึกว่าผมมีกําลังใจในการทํางานแบบรู้สึกดีใจที่พี่ๆเขามาหาเขารู้สึกแบบเติมเขาเติมแรงใหู้มทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเขาเหมือนแบบเออเราเหนื่อยนะแต่ว่ารู้สึกว่าพี่ๆเขาก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะเขาจะเดินทางมาตั้งแต่เช้ามานั่งรออะไรเงี้ยรู้สึกแบบ respect มากๆมันข้็มาเรากันเต็มเลยนะใช่น่ารักมากน่ารักมากการทำงานของเราซีรีส์เป็นไงครับตอนนี้ตอนนี้ก็เออตอนนี้ก็พ i l อ t รักสดใจในแฟนบอลครับผมก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของเวิร์กช็อปครับใช่ก็เรากำลังเวิร์กช็อปกันแบบข้มข้นเลยใช่เพราะว่าอยากให้แบบว่าพาร์ทตอนที่เราเริ่มเปิดกล้องแล้วก็จะแบบอยากให้ออกมาแบบว่าตัวละครเนี่ยมีมีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนแล้วก็แน่นครับผม พยายามแบบว่าเข้าใจแบบเบื้องหลังของตัวละครอะไรอย่างนี้ให้ได้มากที่สุดแล้วก็อยากจะแบบว่าแสดงออกไปให้แบบเอยนี่เราแบบเข้าไปอยู่ในซีรีส์แล้วเราแบบนี่เติร์สนะไม่ใช่อูนะนี่ว่านะไม่ใช่เซฟนะอะไรเางี้ก็เรียกว่าแบบเหมือนอยากอยากให้ทุกคนแบบว่าเรียกว่าเราจะทําให้เต็มที่เพื่อให้สมว่าแบบทุกคนที่รอคอยเราสองคนก็ดันนั้นกับความคาดหวังของแฟนคลับที่รอผลงานของอูเซฟมาเนี่ย จริงๆก็โหเซก็รู้สึกกดดันมากจริงๆก็รู้สึกแบบว่ากดดันแล้วก็ตื่นเต้นไม่รู้ว่าเซจะทําได้ออกมาดีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเซร,รู้สึกว่าเซจะทําเต็มที่คือรับประกรันดีไหมก็ต้องรับประกันแล้วแหละใช่ใชมาข่ามาันนี้แล้วใช่สุดๆครับบอกว่าเขาเรียกว่าพวกเราแบบเต็มที่มากๆแบบเกินร้อยแน่นอนที่เวิร์กจบมามันมีอะไรยากๆมันที่จะต้องที่ว่าจะต้องไปเจอในในการการทำอันนี้เรื่องนี้ ผมว่าจริงๆผมว่าที่ยากมันไม่ใช่ตรงเวิร์กช็อปแต่ว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็นคาแรคเตอร์ของตัวละครในเรื่องนี้มากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องที่ผ่านๆมาที่เราเอ้ยเรื่องที่ผ่านมาที่เราเล่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบคาแรคเตอร์เดียวทั้งทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่ว่านี้มันจะมีการแบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรหลายเลายอุ่งหรอหลายบุคลิกมากอใช่แบบเขาเรียกจะดีกว่าเดิมตัวละครเยอะกวไปใช่ใช่ครับอนนี้ใช่แล้นี่ให้อยู่ภายในขั้นเวิร์กช็อป ครับใช่ครับจะเริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่มีกำหนดการยังครอ๋อมีกำหนดการมาแล้วครับก็ถ่ายทำประมาณปลายปีนี้ครับผมโมีแสดงว่าได้ดูปีหน้าเลยสำหรับมูเซีฟน่าจะครับผมใช่คิดว่าแต่ช่วงนี้ก็เดินงานแฟนมิตรไปก่อนใช่มาเจอตามงานได้ครับใช่ครับผมการทำงานร่วมกันสองคนเป็นไงบ้างตอนนี้เออครับการทำงานร่วมกันสองคนเป็นไงบ้างปัจจัยอะไรกันบ่อยๆปในการแฟนมิตรก็นบ่อยๆเอาจริงๆรู้สึกหมายถึงว่า เราเหมือนตั้งแต่ช่วงแรกมากเพราะว่าช่วงนี้เราค่อนข้างจะอยู่ด้วยกันแบบบ่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเขารอะไรแบบรู้หมดว่าคือรู้แม้กระทั่งว่าเอ้ยเดี๋ยวน้องจะพูดอะไรออกมาแบบว่าหลังจากคาพูดนี้อะไร้ย่างเง<ช>ี้รู้ใจกันเรดนั้นเลยเหรอเรียกว่าอะไรอะเรียกว่าเป็นคําพูดเซซอาจจะแบบพูดแบบว่าซ้าๆอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้แบบว่าเออมีพูดใหม่ๆนะแต่ว่าพอเราพูดอะไรที่แบบเหมือนเดิมที่อยู่ก็จะเหมือนแบบจับทางได้ว่าแบบเออเนี่ยเรา จะพูดอันนี้ต่อหลังจากอันนี้นะอะไรนี้ใช่รู้จังหวะรู้จังหวะใช่เรียกว่ารู้จังหวะกันมากขึ้นคือแม้เวลาเขาช็อตฟิลเราช่วยแก้หมายเห็นว่าน้องนดนช็อตฟิลอ่ะอ้าน้องน้องช็อตอยู่อแล้วเราก็ช่วยมาช่วยอ่าไม่รับจริงแบบอย่างเงี้ยก็อาจริงหัวมันเป็นต่างคนต่างช่วยเหลือกันมากกว่าในในอีเวนต์งานอะไรอย่างเงี้ยสมมติถ้าแบบเฮ้ยอูแบบเริ่มแบบเอ๊ะออะไรน้องก็จะช่วยถ้าน้องแบบเริ่มนี่นะอูก็จะเข้าช่วยอะไรก็เรียกว่าแบบ จังหวะมันเรียกว่าเป็นที่แบบว่าเราอาจจะแบบมองมองตากันวแบบ่าไอ้อย่างนี้ยังไงอะไรเงี้ยหรือว่าแบบโอเคก็อีกคนนึงอาจจะแบบเอ้ยยกมายให้มาพูดเนี่ยถ้าอาีกคนแบบมองตาแล้วแบบไปไม่ได้อะไรเงี้ยหรือว่าไม่รู้จะพูดอะไรต่ออ่างนี้ก็แสดงว่าพี่อู๋ก็พึ่งพาได้อยู่เหมือนคนพอดิเซ่โอ้ได้อยู่แล้วพี่อู๋ว่าส่วนใหญ่ก็เรื่องฮ่าฮครับแก้เครียดผม ใช่เราเราเขาเขาคอยเขาเขาคอใครเทียบได้เ้าเหรอใช่ใครเทียบได้อย่างเมื่อกี้เราแบบจะขึ้นเวทีนั้นแบบเี่เราจะแบบเราจะเอาไงดีเราจะแบบสวีดัตเลยไหมงานคือคือผมอ่ะรู้ส <straightforward> ึกว่างานนี้แบบค่อนข้างที่จะแบบว่าแบบทางการเนาะแล้วก็แบบเออเป็นงานที่แบบเรียกว่ามีเกียรตินะแต่ว่าอัวอ่ะคืออัวแค่พูดเล่นๆกับน้องแหละเพแบบเฮ้ยถ้าพี่ขึ้นไปพูดล้วแบบ สวัสดีเขียดผู้มีแก่แค่อะไรอย่างเงี้ยจะได้จะได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเดี๋ยววันนี้ม้าเอ้ยม้าช้ากว่าลาเพราะลาไปก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยได้มันก็แบบทำให้หายเครียดได้แบบช่วงหนึ่งอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าพี่งั้นไว้ก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวแบบเซฟก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเล่นไปแล้วเดี๋ยวโดนจะดุเอาผู้ใหญ่จะแบบจริงจริงๆพี่อุ๋เขาเป็นคนมุกเยอะอย่างนี้แหละเซฟใช่จริงเหรอ ใอ้ผมแต่ผมก็มาตึงได้ไงส่วนมุิน่าผมให้ผิวเล่นซักแบบตะยกจีบซักหนึ่งมุกอะไรก็ได้คิดเลยอย่างเงี้ยได้ไหมโอ้โหทำได้ไหมยากเลยเป็มุกสดแหละไม่ได้เออถึงผมเฮ้ยช่วยหน่อยไม่ก็ถามเฉยๆว่ทำได้ไหม ใช่แต่ว่าโปกตี่ผมใช่แต่ว่าแบบปกติแบบพี่อู๋นะแบบมึงต้องแบบอยู่บนเวทีอยู่บนเวทีอะไรอยู่เนี่ยอยู่ดีมีมาเฉยผมยังตกใจเลยมันจะไหลมาเองแต่ไหลมาเองมันจะแบบมาเองใช่ถ้าแบบไม่ตั้งใจคิดอะไรมันจะคิดไม่ออกใช่โอเคครับผมอย่าลืเซปผ่านผลงานกันหน่อยเลยได้ครับผมก็ผลงานที่ผ่านมาครับก็มีกิมมันฟ้าครับผมพร่งจบไปเลยก็จะมีทั้งตอนธรรมดาแล้วก็ตอนพิเศษครับสามารถไปดูได้แล้วทาง ไอสีครับครับผมใช่ครับก็ฝาก OST ด้วยครับทั้ง7เพลงเลยครับผมไม่ไม่จะเป็นเพลงกี่มื่ฟารแตละเพลงก็แต่ว่าอยากจะบอกว่าเพลงที่อยากจะฝากแบบมากที่สุดเลยก็คือเพลงฝากดาวครับผมใช่แล้วก็อีกอันนึงก็คืออยากจะฝากพายโลต r มิสเตอร์แฟนบอยรักสุดใจในแฟนบอยนะครับก็ฝากด้วยนะก็อยู่ในช่วงแบบเวิร์กช็อปเนาะก็อีกแป๊บเดียวจุดใจเดียวอยากอยากให้รอกันหน่อยใช่แล้วก็ สุดท้ายอปากฝากผลงานของพี่ทุกคนเลยนะครับในวนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ก็จะมีข้าวสาเกเียงเจิงที่กำลังคอนเ์อยู่ใช่ครับผมแล้วเดี๋ยวจะมีเค็มจีราตามาติดๆใช่แล้วก็จะมีแบบเอออย่างนี่ใกล้จะวงสวงแล้วก็อย่างพบเธอครับผมใช่ก็ฝากทุกเรื่องเลยครับผมในซีรีส์ในค่ายของเราครับขอบคุณครับผมสวัสครับ ขอบคุณคับขอบคุณนะครับ